สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ วันนี้ยังอยู่ที่บ้านนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ทุกคนต้องดูแลสุขภาพเพื่อที่จะให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ต่อเนื่องไปนะครับ แม้ว่า ภาวะการระบาดของโควิดจะซาลงไปแล้วก็ตามแต่เพื่อความปลอดภัยนะครับต้องดูแลรักษาสุขภาพ วันนี้จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมต่อนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในบทที่หกของวิชาการพนักงานสัมพันธ์ หรือการแรงงานสัมพันธ์นะครับ บทที่หกเป็นบทที่ว่าด้วยเรื่องการเจรจาต่อรองนะครับซึ่งการเจรจาต่อรองนี้ ก็หมายถึงการเจรจาต่อรองระหว่างฝ่ายลูกจ้างกับฝ่ายนายจ้าง หรือฝ่ายจัดการกับฝ่ายสหภาพแรงงานนะครับอันนี้สโคปของเราก็จะอยู่ใน ในส่วนนี้นะครับ คราวที่แล้วเราพูดคุยกันไปในตอนที่สิบนะครับตอนที่สิบเนี่ยเป็นเรื่องของการเตรียมการ เจรจาต่อรองนะครับ เราได้พูดคุยกันไปแล้วว่าเราจะต้องเตรียมการอะไรบ้าง เราเตรียมการไปแล้ว วันนี้ก็จะเป็นตอนที่สิบเอ็ด เราก็จะมาเข้าสู่การเจรจาเลยครับ เข้าสู่การเจรจาเลยนะครับ การเข้าสู่การเจรจาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ก็ ก่อนที่จะเจรจามันก็ต้องมีการเตรียมการอีกแล้วครับ เพราะนั้นก็เริ่มจาก ประชุมทีมงานครับประชุมทีมงาน เพื่อที่จะทบทวน แผนงานที่ตั้งเอาไว้ที่เราพูดคุยกันไปคราวก่อนโน้น แล้วก็ทบทวนเรื่องที่เราได้เตรียมการไว้ว่าเราจะ เข้าสู่การเจรจาอย่างไร ทบทวนเรื่องของ ข้อเรียกร้องต่างๆที่เราได้นำไปพิจารณานำไปคำนวณนะครับต่างๆหาข้อมูลต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ มาวางแผน วางแผนที่จะเข้าสู่การเจรจาจริงๆละทีนี้นะครับ ก็ต้องมาตั้งเป้าหมายว่า เมื่อเข้าไปเจรจาเนี่ย ผลที่เราคาดหวังในการเจรจานัดแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นนัดแรก เนี่ยเรา เราตั้งเป้าไว้อย่างไรบ้างนะครับ อย่างเช่น ในแง่ของ เรื่องของ ระยะเวลาที่จะใช้ในการพูดคุยกันนะครับ หรือในเรื่องของประเด็นต่างๆ ที่เราจะนำมาพูดคุยในนัดแรก แล้วก็เรื่องของการสร้างความคุ้นเคยสร้างบรรยากาศอะไรต่างๆเราจะมีวิธีการอย่างไรนะครับเพราะว่า มันเป็นนัดแรกนะครับ อันนี้ก็ ประชุมทีมงานแล้วก็ ดูแผนดูการเตรียมการ แล้วก็มาวางแผนระยะสั้นนะครับในในวันที่จะเข้าเจรจา การประชุมเตรียมงานนี้ก็อาจจะมีวันหนึ่งก่อนก่อนที่จะมีการเจรจาก็ได้หรืออาจจะจะวันสองวันนะครับเพื่อเตรียมพร้อมนะฮะ มีการแบ่งงานกันทำครับในทีมงานนะฮะในทีมงาน หัวหน้าทีม ที่ได้ตกลงกันไว้แบ่งหน้าที่กันไว้ก็มาซักซ้อมกันนะครับ ว่าในการประชุมนัดแรกเนี่ยใครจะทำอะไรยังไงนะครับ ผู้ที่เป็นโฆษกหรือเป็น spokesperson นะฮะ จะต้องทำหน้าที่อย่างไรผู้ที่จดบันทึก หรือเป็นเลขานุการคณะทีมงานเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะครับ จริงๆแล้วทุกคนต้องช่วยกันจดบันทึกนะฮะเพราะว่า เราอาจจะคนเดียวเนี่ยจะไม่สามารถบันทึกได้ครบทีมงานทุกคนก็จะต้องช่วยกันนะฮะรับลูกนะครับ มอบหมายให้คนที่พูดเรื่องนี้เห็นว่าอ้าวอาจจะเพลี่ยงพล้ำเสียทีอีกคนก็อาจจะเสริมเพิ่มเติมนะเพื่อให้มันมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้อง เตรียมการให้ดีนะครับในทีมงานเนี่ยมันควรจะมีคนที่มีลักษณะที่เป็น บุคคลผู้มีอารมณ์ขันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญมากเวลาตึงเครียดก็อาจจะปล่อยมุกออกมาเพื่อที่จะทำให้มันคลี่คลายบรรยากาศนะเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นเนี่ยในตอนตั้งทีมงานก็คงจะต้อง มาคัดเลือกคัดสรรว่าใครจะอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับ จากนั้นก็ เข้าเจรจาเลยครับ <coughs> ในวันเริ่มต้นเจรจาเนี่ยผมคิดว่าเราควรจะแสดงสปิริตนะฮะแสดงให้เห็นถึง ซึ่งหลักการเจรจาต่อรองข้อหนึ่งเขาเรียกว่า good faith นะฮะก็คือ คือด้วยความตรงไปตรงมาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตนะครับ เพราะนั้นก็แสดงให้เห็นสปิริตแสดงน้ำใจ เราควรจะไปให้พร้อมไปถึงก่อนเวลานะครับ ไปถึงก่อนเวลานัดวันเวลาสถานที่ที่นัดไว้แล้วเนี่ยนะครับก็ไป ไปถึงก่อนเวลานี้ก็ดีหลายอย่างนะครับเพราะว่าเราจะได้ไปดูว่า จะจัดที่นั่งอย่างไรแสง จะเป็นยังไงเสียงจะเป็นยังไงจำเป็นต้องใช้เครื่องเสียงไหมหรือว่าพูดคุยกันในวง นะครับเล็กๆนะอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ไมโครโฟนหรือไม่ต้องใช้ลำโพงนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับใครนั่งฝั่งไหนตรงไหนอย่างไรแล้วก็ ก็ต้องไปดูนะฮะไปดูเตรียมพร้อมนะครับ ว่าเราจะสร้างบรรยากาศยังไงเราจะทำให้เกิดความอบอุ่นทำให้เกิดความเป็นมิตรอย่างไรนะครับ เพราะว่าเป้าหมายของการเจรจาเนี่ยไม่ใช่เป็นการทำร้ายกัน แต่ว่าเป็นการปลองดองเป็นการที่จะนำไปสู่ข้อสรุปหรือข้อยุติร่วมกันนะครับเพราะนั้นก็ ต้องเตรียมการในเรื่องของบรรยากาศให้พร้อมนะครับ เสร็จแล้วก็เริ่มต้นเจรจาครับ เริ่มต้นเจรจานะครับก็ ผมได้เรียนไปคราวที่แล้วว่าในที่นี้เราจะพูดในมุมมองของฝ่ายจัดการนะครับ เพราะฉะนั้นในการเริ่มต้นนัดแรกเนี่ยนะครับฝ่ายจัดการก็จะมีบทบาทสูงนะครับเพราะว่า ฝ่ายจัดการนี่เป็นผู้รับข้อเรียกร้องนะฮะเป็นผู้รับข้อเรียกร้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝ่ายจัดการก็อาจจะเริ่มเปิดการเจรจานะครับก็โดย ขั้นแรกก็คงต้อง แนะนำทีมเจรจาก่อนนะครับ อาจจะ ฝ่ายจัดการแนะนำก่อนก็ได้นะครับเพื่อสร้างบรรยากาศว่าใครทำหน้าที่อะไรยังไงนะครับจริงๆก็อาจจะรู้จักกันอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่าเพื่อให้เป็นพิธีกรรมเพื่อให้มันเข้าสู่ กระบวนการแล้วทุกคนก็จะได้คลี่คลายนะฮะเพราะนั้นก็แนะนำนะครับ ในขณะจากนั้นก็ให้ฝ่าย ฝ่ายทางสหภาพแรงงานหรือฝ่ายลูกจ้างในแนะนำทีม นะครับ ที่จำเป็นเนี่ยที่ต้องแนะนำเนี่ยมันก็มีประเด็นหนึ่งครับเพราะว่าในกฎหมายเนี่ย กำหนดให้ แต่ละฝ่ายเนี่ยสามารถตั้งที่ปรึกษาจากภายนอกได้ นะครับซึ่งที่ปรึกษานี่ก็จะต้องมีใบอนุญาต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การแนะนำ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ การแนะนำเนี่ยก็จะมีจุดดีหลายอย่างนะครับก็คือจะทำให้เกิดความรู้จักคุ้นเคยกัน แล้วก็จะได้ไม่เกิดความแคลงคลางสงสัยไปเอ๊ะคนที่นั่งตรงมุมนั้นเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงนะครับอาจจะเกิดความระแวงอาจจะเกิดความไม่ไว้วางใจกันได้นะครับ แต่ข้อเสียอาจจะมีบ้างนะครับแต่ผมก็คิดว่าข้อดีจะมากกว่านะฮะเพราะว่าจะได้มีความไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วการเจรจาต่อรองก็จะ เป็นไปได้ด้วยดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อแนะนำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็สร้างความคุ้นเคยสร้างบรรยากาศนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ เริ่ม ทำความเข้าใจกับข้อเรียกร้องนะครับ อาจจะขอให้ทางฝ่ายผู้ยื่น คือสหภาพแรงงานได้นำเสนอ และก็อธิบายข้อเรียกร้องนะทีละข้อละข้อลงในรายละเอียด แล้วก็ว่าที่เรียกร้องมาอย่างนี้หมายความว่าหมายความว่าอย่างไรปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรจะเพิ่มขึ้นมาอย่างไรอะไรอย่างไรเพราะเหตุไรอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะ จับประเด็นให้ได้นะครับ ในในขณะเดียวกันเนี่ย ฝ่ายจัดการหรือฝ่ายนายจ้างก็อาจจะซักถามเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดความชัดเจน ใน ข้อเรียกร้องนะฮะจะได้เข้าใจ ได้มากขึ้นว่าที่ไปประเมินมานั้นเนี่ยมันตรงหรือเปล่านะครับเพราะภาษาพูดกับภาษาเขียนเนี่ยบาง หลายครั้งไม่ไม่ตรงกันนะครับเขียนไว้อย่างหนึ่งแต่ว่าตีความอีกอย่างหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะทำความเข้าใจหรือให้มีการนำเสนอข้อเรียกร้องเนี่ยก็จะทำให้เกิดความเข้าใจทั้งสองฝ่ายจะเข้าใจได้ดีขึ้นนะครับ อาจจะแสดงความคิดเห็น พูดทำนองให้อีกฝ่ายหนึ่งได้คิดนะครับว่าเอ๊ะที่เรียกร้องมานั้นเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมอาจจะไม่ได้พูดตรงๆแต่ว่าอาจจะเสนอข้อมูลอีกมุมหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้น กลับไปคิดเพื่อทบทวนแล้วก็จะได้นำไปสู่การเจรจาหรือหาทางลงหรือเพื่อที่จะยุติ นะครับสรุป การเรียกร้องนั้นเนี่ยได้ดีขึ้น มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ ก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ในนัดแรกของ การเจรจาเนี่ยนะครับก็จะจะยังไม่เข้าสู่ในรายละเอียดนะครับก็จะดู ข้อเรียกร้องให้มันมีความเข้าใจอย่างชัดเจนซะก่อนนะครับ แล้วก็ ในในวันแรกเนี่ยนะครับ ก็ เสร็จจากนั้นก็ อาจจะโดยทั่วไปก็จะไม่สามารถตกลงกันได้ในนัดเดียวหรอกครับเพราะนั้นนัดแรกเนี่ยโดยทั่วไปก็จะ ก็จะไม่ ไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายแต่ว่าเป็นเพียงทำความเข้าใจแต่อาจจะมีนะครับได้มีการเจรจานอกรอบมาก่อน นะครับทำงานร่วมกันนอกรอบซึ่งในปัจจุบันนี้ก็มีหลายบริษัทที่ใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือไปทำเวิร์กช็อปร่วมกัน แล้วก็ แล้วก็ทำความตกลงกันเบื้องต้นข้างนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการตามกฎหมาย แล้วก็อันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่านัดเดียวจบนะครับซึ่งก็ ก็ไม่มากนักนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้เวลานะครับ เพราะว่าการที่จะตกลงอะไรเนี่ยมันมันจำเป็นจะต้องมีการเตรียมการนะครับ เช่นอำนาจในการที่จะตัดสินใจเนี่ยของแต่ละฝ่ายเนี่ย แม้ว่าจะได้รับมอบอำนาจมาก็จริงนะครับแต่ว่า เราก็อาจจะต้องมีการเตรียมการกันว่าในประเด็นเนี้ย ดีที่สุดเนี่ยเรา เราจะ อยู่ในจุดไหนนะครับก็หมายความว่าสมมติว่าเรียกร้องมา โบนัส ห้าเดือนนะครับ ถ้าดีที่สุดเนี่ยก็คือต่อรองลงมาให้ได้ หนึ่งเดือนหรือสองเดือนนะครับ หรือสามเดือนนะครับแต่ว่า เป็นที่ยอมรับได้ ก็อาจจะสามเดือน หรือถ้า ถึงที่สุดแล้วเนี่ยไปไม่ได้จริงๆเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะนั้นก็จะต้องมีการก็ค่อยพูดค่อยจาไปเพราะนั้นการตกลงนั้นนัดเดียวเนี่ยเป็นไปได้ยากยกเว้นว่ามีการทำการบ้านร่วมกันมาก่อนแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการพิธีการนะครับ ครับในนัดแรกนี่ก็พอใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันเสร็จแล้วก็สรุปครับ สรุปประเด็นที่ได้เจรจากันในวันนี้ ว่าเราพูดกันถึงประเด็นอะไรบ้าง แล้วก็จะมีการทำบันทึก ทำบันทึกร่วมกันนะครับบันทึกการเจรจาเพื่อที่จะเอาเก็บไว้เป็นหลักฐาน ในการประชุมหรือในการเจรจากันครั้งต่อไป แล้วก็เพื่อใช้อ้างอิงนะครับ การบันทึกนี้อาจจะนำเอาบันทึกของทั้งสองฝ่าย มา มาร่วมกันนะครับ หรืออาจจะ มีการ ช่วยกันร่างนะครับช่วยกันร่างขึ้นมาเสร็จแล้วก็เป็นเป็นข้อ บันทึก สรุปร่วมกันนะครับสรุปร่วมกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งสิ่งที่สำคัญนะฮะ ทีนี้ใน พอสรุปได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็อาจจะทำบันทึกลงชื่อร่วมกันแล้วก็ อาจจะมีการนัดหมายการเจรจาในคราวต่อไป นะครับว่า จะเป็นวันเวลาสถานที่ ใดนะครับ agenda สิ่งที่จะพูดคุยกัน นะมีอะไรบ้างนะครับอาจจะมีแค่ สองสาม ประเด็นเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยจะต้องใช้เวลานานบางเรื่องอาจจะพูดกันสี่ครั้งห้าครั้งนะครับต่างฝ่ายต่างไปหาข้อมูลเข้ามามาเจรจากันนะครับ เพราะนั้นก็ ก็นัดคราวต่อไปนะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการออกแถลงการนะครับร่วมกันว่าวันนี้ได้มีการเจรจากันแล้วก็ได้ มีการสรุป ผลการเจรจาเป็นดังนี้ดังนี้นะครับ ก็อาจจะให้ทางฝ่ายสหภาพแรงงานเป็นผู้ออกข่าวก็ได้นะครับแต่ว่าทางฝ่ายจัดการก็มีหน้าที่ที่ต้องนำไปปิด ป้ายประกาศนะครับแล้วก็ส่งให้หัวหน้างานผู้จัดการต่างๆเพื่อที่จะได้ช่วยกันตอบคำถามนะเพื่อสร้างความรับรู้และสร้างความสัมพันธ์ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการสื่อข่าวสารตลอดนะครับเพราะว่าถ้าว่ามีข่าวสารบิดเบือนไปก็จะเกิดปัญหานะโกลาหลได้ โดยเฉพาะยิ่ง ในโรงงานที่มีคนจำนวนมากก็จะเกิดปัญหานะครับ เพราะฉะนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็แยกย้ายกันนะครับ เมื่อ เจรจาเสร็จ <coughs> ประทานโทษนะครับ ทีมเจรจาก็จะต้อง มาประชุมกันประเมินสรุปสถานการณ์ว่าที่ได้พูดคุยไปเจรจาไปวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างบรรลุเป้าหมายตามที่ ที่ได้วางแผนเอาไว้ไหมมีสิ่งตรงไหนขาดตกบกพร่องไปและคราวหน้าจะต้องเพิ่มเติมอะไรยังไงนะครับ เพราะนั้นก็มีการประเมินสถานการณ์แล้วก็มีการสรุปเพื่อที่จะเตรียม เตรียมแผนการดำเนินการในการเจรจาต่อรองครั้งต่อไปนะครับครับการเจรจาต่อรองก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็จะไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจะสามารถตกลงกันได้นะครับ แล้วก็จะถ้าสามารถตกลงกันได้ก็ดำเนินการจัดทำ ข้อตกลงซึ่งก็จะได้พูดในตอนต่อไปนะครับแล้วก็แต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับเราก็จำเป็นจะต้องมีการเตรียมการไว้เผื่อว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะ ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้อาจจะมีประเด็นสมมติมีการเรียกร้องมาสิบข้ออาจจะ มีการถอนไปบ้างนะครับหรืออาจจะมีกรณีทางฝ่ายจัดการอาจจะยื่นข้อเรียกร้องสวนทางและอาจจะมีการแลกเปลี่ยนกันต่างฝ่ายต่างถอนนะครับแลกเปลี่ยนตรงนี้เป็นข้อตรงนี้แล้วก็ก็เป็นไปได้และส่วนที่จะต้องเจรจากันเนี่ยก็เจรจากันต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีประเด็นเดียวหรือสองประเด็นที่ไม่สามารถตกลงได้ก็อาจจะกลายเป็นข้อพิพาทนะครับก็จะต้องเตรียมตรงนี้เอาไว้ด้วยนะครับ เตรียมตรงนี้ไว้ด้วยเพราะฉะนั้นก็ อาจจะมี มีการนำแผน ฉุกเฉินออกมาเตรียมไว้ใช้นะครับเผื่อจะมี การข้อขัดแย้งที่มันตึงเครียดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่สามารถตกลงกันได้เนี่ยก็จะนำไปสู่ ซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า deadlock นะครับก็คือเป็นเป็นข้อตกลงที่เป็นข้อเป็นเป็นในข้อเรียกร้องที่ไม่สามารถตกลงกันได้ก็จะนำไปสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยหรือยุติข้อพิพาทแรงงานซึ่งก็จะแยกไปพูดอีกอีกบทหนึ่งต่างหากนะครับ ครับโดยสรุปนะครับการเจรจาต่อรอง ก็ ไม่จำเป็นต้องจบในนัดเดียว อาจจะใช้เวลาหลายสัปดาห์หลายเดือน หรืออาจจะเป็นปีนะครับบางแห่งใช้เวลาสองปีสามปี ก็เจรจากันไปแล้วก็ทำงานกันไปในระหว่างที่ข้อตกลง ยังไม่สามารถตกลงกันได้ยังไม่มีข้อตกลงใหม่ก็ใช้ข้อตกลงเดิมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ครับวันนี้ก็จะขอสรุปเพียงเท่านี้ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในการที่จะเข้าเจรจาต่อรอง ท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กรุณากดติดตามด้วยนะครับถ้าจะแนะนำผู้ที่เรียนด้านนี้ทำงานด้านนี้ให้กดติดตามเพื่อจะได้รับคลิปต่อไปโดยอัตโนมัติเป็นการเผยแพร่ความรู้เป็นวิทยาทานให้กว้างขวางยิ่งต่อไปก็จะขอบคุณยิ่งครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ